สวัสดีครับ วันนี้มา รีวิวแนะนำเบาะซิ่งนะครับ สวยไหมครับ ลาย เป็นเบาะผ้าสีแดง สวยงามสุดๆ เบาะบายสีแดงนะครับ สวยงาม อาร์ เอส Cockpit เป็นเบาะหนังสีดำครับ นี่ก็สวย อาร์ เอส Cockpit เบาะหนังสีดำนี่ก็สวยครับ ส่วนตัวนี้ตัวที่ผมเลือกครับเบาะบายหนังสีแดง โอ้โหแป๊กเลยครับ มีความสุขครับคุณได้นั่ง สวยงามมากครับ ตัวนี้จะเป็นสปาโก้หนังสีดำครับ ตัวนี้ก็สวย เอาไปใส่ในรถก็มีความสุขกันไป ตัวนี้ก็สวยครับ ตัวนี้เป็นบายสองสีน้ำตาลดำก็เข้มขรึงไปอีกแบบหนึ่ง น้ำตาลดำครับเข้มขรึงไปอีกแบบหนึ่ง สปาโก้แดงดำนี่ก็เข้มขรึงไปอีกแบบหนึ่งสวยงามครับ ตัวนี้ก็สปาโก้ดำแดงครับ สวยงามมากครับที่นี่ อาร์ เอส Cockpit อีกตัวหนึ่งเป็นงานผ้า นี่ก็สวยครับ อาร์ เอส Cockpit สินค้าสวยงามครับ ราคาจับต้องได้ครับ ของผม ใช้เบาะบาย หนังสีแดงใน Altis สองพันหก ครับ ให้เครดิตร้านหน่อยนะครับ ร้านชาญศิลป์ สนใจสินค้าติดต่อได้ที่ร้านชาญศิลป์ สะพานพระรามเจ็ดจรัญสนิทวงศ์เก้าสิบหกทับสองฝั่งขาเข้านะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ